ไม่รู้เป็นอะไรหรือเปล่า
แต่เช้าเลยพวกมึงเนี่ยโอ้ย
เนี่ยดูพี่นี่
มึงก็เรียกมันดิ
เรียกแล้วไม่ตื่น
แล้วมันไปนอนอะไรตรงนั้น
เนี่ย
เฮ้ย
ดูพี่นี่ ตะเพีย
เฮ้ย
ดูพี่มาแล้ว ตื่น
มึงมาทำอะไรอยู่ในแอ่งน้ำนี่ <laughs> มาทำอะไรตรงนี้
อะ
มาทำอะไร
นอนดูลูกพี่
มานอนอะไรตรงนี้
นอนฟาดแตงโมดูลูกพี่
เฝ้าแตงโม
แตงโมนี่
ทำไมแตงโมหาย
เออมีเริ่มมีโคมาขโมยเตะแตงโมนี่
อ๋อเลยมานอนเฝ้า
ใช่ลูกพี่
นี่นอนทั้งคืนเลยเหรอ
นอนทั้งคืนเลยนี่ นอนป่วยไปแล้วมั้ยนี่ ไม่มานอนกันเลยนี่ผมผมมานอนเฝ้าคนเดียวนะลูกพี่นี่
เฝ้าแตงโมเนี่ยนะ
เฝ้าแตงโมคนเดียวนี่
เฝ้าตรงไหน
เฝ้าตัวนู้นนี่ตัวร่องกลางนี่
แล้วอ้าวมึงนอนนู่น แล้วทำไมมาถึงเนี่ย
ฮะ ผมไหลมาม่าสดใสนี่ ไหลไม่น่าเลยนี่
อ๋อแต่มานอนเฝ้าแตงโม
ใช่ลูกพี่ผมนี่เรื่องนอนเฝ้าแตงโมนี่ผมอยู่ที่ป่านี่ไปเฝ้านี่เกาะแกละนี่ผมหูรู้หมดเลยนะ
อ๋อก๊อบแก๊บนี่คือตื่นเลย
ใช่ลูกพี่ผมก็เลยต้องทำนะที่มาพัก
แต่สู้ๆเมื่อคืนนี้ไม่ตื่น <laughs> ก็แก๊กตื่น แต่สู้ๆเมื่อคืนไม่ตื่น <laughs> อ๋อนอนตรงนู้น ไหลมานี่
ป้าผมป้าผมยังไม่ได้ห่มบ้าง
ดูดิมันอยู่ครบอ่ะแตงโม
สงสัยจะลืมห่มพ่อ
ไหนมึงบอกมึงไม่ห่วงไง
เนี่ยลูกพี่มันมาดึงขาหมดเลยนี่
อ๋อ
ลูกนี้นี่มันจะเอาไปแล้วสบายนะอ่ามันมีลูกหนึ่งใหญ่ๆตรงเนี้ย
เอาแล้วอย่างนี้มะละกออยู่ข้างรั้วไม่ห่วงเหรอ
ไม่หัวมะละกอนี่มีเยอะแล้วด้วย
อ๋อนี่คือคือเขาก็เก็บได้
ใช่อันนี้มันมีแค่ไม่กี่ลูกนี่มันจะมาขโมยนี่ลูกนี้นี่มันเอาไปไม่ได้นี่เตะมือก่อนด้วย
อ๋อห่วงของ
เหลือไว้ลูก
อ๋อห่วงของ
เรื่องละ
เอานอนตรงนี้เหรอ
นอนตัวนี้เมื่อคืนนี้
อ๋อแล้ว
เบอร์บายโช
<laughs>